พี่น้องเบิ่งนี่จ้า เอาธรรมชาติมาฝากจ้าวันนี้ คุณน่า เหลืองอลามเลยจ้า งามบ่ นะพี่น้องยางสวยเลยจ้ะ เขาว่าเฮ็ดน้ำมันพืชเด้อจ้ะ ดอกสโนสวยไหมจ๊ะ ดอกสโนเยอรมัน คือสโนบ้านเฮาวะ สวยจ้ะพี่น้อง แล้วพี่น้องเบิ่งแดดออกแล้วจ้า งามงามงาม เด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้สิตำแตงเด้อตำแตงใส่กุ้งสู่กิน แตงจ้ะแช่น้ำแข็งจ้ะให้มันแข็งแข็ง ลวกให้สุกเด้อจ้ะ ข้อยบ่กินดิบเด้อข้อยกินสุก สุกแล้วจ้ะ ตักใส่น้ำแข็งได้เลยจ้ะ
ผงนัว น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลทรายนะจ๊ะ มามาเด้อพี่น้องหิวข้าวแห้ง แตงลงไปจ้ะ ใส่บักแตงนะ แตงใหญ่บ่แซ่บคือแตงน้อยเนาะ มาเด้อจ้ะ
กุ้งแล้วจ้ะพี่น้องใส่ลงไปเลย กุ้งสุกเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า ตักเสิร์ฟได้แล้วจ้า มาเด้อมาเด้อพี่น้อง จัดการมามามาหิวข้าวจ้ะ ตาแซ่บบ่ มาจ้า มาซอยกันเลยจ้า กินนำกันเด้อ เด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน เมนูลดความอ้วน แซ่บแซ่บ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ละ บ๊ายบายจ้า